สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเลขกันนะคะ เขาบอกว่ากำลังสองของผลบวกมีค่ามากกว่ากำลังสองของผลต่างของสองจำนวนนี้นะคะ อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ คือพูดง่ายๆว่าสองจำนวนนี้เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ แล้วกำลังสองของผลบวกของมันเนี่ยมากกว่ากำลังสองของผลต่างอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็จำนวนที่มากกว่ายกกำลังสองเนี่ยมากกว่าผลคูณของสองจำนวนนี้อยู่ ยี่สิบสี่ ก็ได้อย่างนี้นะคะ วิธีการเราคือคำถามของเขาก็คือต้องการหาสองจำนวนเนี่ยค่ะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการกระจายสอง สอง สองพจน์นี้ก่อนนะคะ อันนี้กระจายเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันนี้กระจายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแต่แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นลบอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเอาลบเข้าไปก็จะได้อย่างนี้นะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ วิธีการต่อมาก็คือทำให้มันเป็นผลสำเร็จนะคะทางซ้ายปรากฏว่าได้ สี่ เอ็กซ์ วาย เป็นผลสำเร็จค่ะ หาร สี่ ตลอดนะคะ ก็ได้ x y เท่ากับ สี่สิบ เอา สี่สิบ เนี่ย หรือ x y เท่ากับ สี่สิบ ไปแทนตรง x y ตรงนี้ก็คือเอา สี่สิบ ไปแทนตรงนี้นั่นเองนะคะ x กำลังสองอ่าลบ สี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบสี่ เอา ยี่สิบสี่ ย้ายมาลบกับ สี่สิบ ก็จะเป็น x กำลังสองลบ หกสิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ มันก็เป็นผลต่างกำลังสอง มันก็จะได้เป็น x บวกแปด x ลบแปด นะคะ เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น x ก็คือ แปด วงเล็บนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจำนวน สองจำนวนที่เราหาเนี่ย x กับ y เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ x ของเราก็คือ แปด เอา แปด ตัวนี้ไปแทนในสมการนี้ตรง x นะคะ เพราะฉะนั้น y ก็คือ ห้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปภาษาและการคำนวณค่ะ